ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนนี้
ไปไปไปลุยเอ้ยสูสีสูสีสูสีโอ้โห เล็กรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาลงไปหนึ่งคน โอ้โหหลง ห่างห่างเลยห่างเลย ห่างเลยห่างเลย อ่ะพี่เข้าสู่ด่านสอง โอ้โห จะช้าไม่ต้องรีบ จะช้าชนะ เออแล้วที่สองกำลังจะได้ อุ๊บอ่า มันได้เต็มที่ลูกใหญ่มากสีฟ้าลูกใหญ่มากไม่ไม่แตกค่อยๆช้าๆ ค่อยๆค่อยๆสูสีสูสีมากสูสีมากเลยนะครับอยู่ด่านเดียวกันฐานเดียวกันหมดเลย หรือว่าเป๊ปซี่เนี่ยใครจะหมด
สิ เฟอร์บี้เฟอร์บี้แบนด์ดีไหม เอาไงเอาไงเอาไง ตายเลย ข้านี่แหิวข้าวมานานแล้วค่ะขอกินข้าวหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่มีไม่มีไปไปไม่มีไม่มี
ข้าวโพดหน่อยนะ
ไม่มีไม่บอกไม่มีเอาเอายังยัง
เมื่อวานมันซื้อข้าก็ไม่ได้กินวันนี้ข้าขอกินข้าวหน่อยนะ
ข้ามีอยู่ห่อเดียวแต่ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ในเอสได้ให้ข้าวแก่
ป้าหน่อย เฮ้ย สี่กับตัวกว่า
และนกกระทา
ข้าเป็นลูกชายตัวเล็กข้ายังเคยอึใส่มันอยู่เลย
แต่ต้นไม้ก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ถ้าขาดน้ำขาดแสงแดด ขาดปุ๋ย มันก็คงเจริญเติบโตมาไม่ได้หรอก
จะพากันไปปล้นค่ะ
ไปเราออกเพิ่มดีกว่าเราเหนื่อยแล้ว
I love your smile, girl. เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดี มันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่าง ก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจ ไม่มีแก่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี ก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เธอลังเลร้าย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วย ได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile
โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติด ยิ้มเธอมันฝังในความคิด ขโมยใจไปทีละนิด ทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้ มันทำให้โลกที่วุ่นวาย หยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นฝันไป เก็บยิ้มเธอไว้ในใจ Cause I love your smile.
จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตาม คงดีถ้ายิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่อ อยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ